ที่ MUTELU ค่ะ มื้อนี้ทางช่องเฮาสิมาพามาเยี่ยมชมวัดป่าถ้ำพระฤาษีเนาะค่ะ อยู่อำเภอนาคู บ้านตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันค่ะ
สการครับ
สาธุเจริญพร
พระมหาต้า
มหาต้าชาวบ้านเรียกง่ายๆ
พระมหาต้านะครับ ผมเคยมาวัดนี้เมื่อ3 หรือ 4 ปีก่อน
ประมาณ
3-4 ปีก่อนนะครับ
3-4ปี
วันนี้พระอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ปัดตีตาดภาษาวัดป่าเขาจะเรียกว่าตีตาดหมายความว่าปัดซึ่งใช้ก้างมะพร้าวถักเอง
อันนี้เขาเรียกว่าตีตาด
ใช่ตีตาดภาษาวัดป่า
วัดป่าอันนี้เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง
ปัดกวาดใช่เป็นการฝึกสมาธิ
คือผมเคยไปเจอพระที่นครปฐม
เป็นการ
วัด อะไรสักอันหนึ่งนะครับแถวแถวกำแพงแสนเขาบอกว่าไปฝึกสมาธิกับวัดป่านี้
อืม อืม
เขาให้ฝาด
ใช่
วัด
ใช่
แล้วมันจะได้สมาธิได้กรรมฐาน
ใช่ ใช่
เขาบอกว่ามาฝึกกรรมฐานโดยการฝาดใบไม้
ใช่ ค่ะใช่
มันได้ตรงไหนครับพระอาจารย์
ได้ ท่านให้อุบายว่า ใบไม้นี่หล่นให้เรากวาดทุกวัน
ครับ
ก็เหมือนกับอารมณ์ที่เข้ามาสู่ใจเรามันก็มาทุกขณะ ถ้าเราทำภายนอกสะอาดเราก็ให้น้อมเข้ามาสู่ภายในว่า
ครับ
ยามใดที่ใจเราเศร้าหมองก็ควรที่จะกวาดความคิดไม่ดี กวาด ความเห็นที่ไม่ถูกต้องออกจากหัวใจเราด้วย
อันนี้คือการง่ายๆเลย
ใช่หลักการง่ายๆ
พระอาจารย์มันก็จะมีคนโลกสวยว่า
ใช่
โดนมด โดนสิงสารเล็กๆแต่เขาบอกว่าฝาดเนี่ยเป็นอาบัติ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่บางคนเขาก็คิดลึกขนาดนั้นที่จริงเราไม่มีเจตนา
ครับ
ความหมาย การทำร้ายที่อยู่ในข้อปานาติปาตานี่หมายถึงว่าหนึ่งต้องมีจิตคิดจะทำร้ายเขา
ครับ
สองมีความพยายาม
ครับ
แล้วก็มีเจตนาที่จะทำให้สำเร็จ
ครับ
แล้วก็การเจตนานั้นสำเร็จลงด้วยการไล่โดยการตีเขาอย่างนี้
อันนี้คือ
อันนี้ถึงที่จะผิดปานา
ที่ปานา
ใช่
ต้องเข้าใจด้วยว่าปานาที่แท้จริงคืออะไร
ใช่ ใช่
อย่างนั้นถ้าพระ อาจารย์ไม่ทำใครจะมาทำ
ใช่เพราะว่า เสนาสนะวัดนี่เป็นหน้าที่ของพระภิกษุผู้ดูแล
ครับ
สถานที่ไม่ว่าเป็นป่าช้าไม่ว่าศาลาไม่ว่าอะไร แม้แต่ว่าปลวกขึ้นกุฏิเราก็ต้องหาทางเคาะหาทางไล่ให้สัญญาณเขาว่าไม่ควรมาอยู่
ครับ
ตรงนี้ถ้าไม่งั้นก็เกิดความเสียหาย
ครับ
ถ้าจะมองเข้าไปในความเป็นอาบัติก็คนที่ไม่ทำเป็นอาบัติด้วยซ้ำไป
คนที่ไม่ทำเป็นอาบัติ
<laughs> ใช่ใช่
พระอาจารย์
ต้องทำ
พื้นที่วัดต้องเยอะแยะนี่พระอาจารย์ทยอยฝาดทั้งวันเหรอ
ใช่ ก็เริ่มกวาดตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึง4 โมงเย็นก็เสร็จ
เนี่ยนะถนนที่เห็นรกๆเนี่ยนะพระอาจารย์ก็ฝาดไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ก็ ใช่กวาดไปเรื่อยๆทำสมาธิไปตั้งแต่ เริ่มบ่ายมาเรา เริ่มกิจตั้งแต่ช่วงตอนบ่ายหลังจากนั้นก็
การทำสมาธิปฏิบัติธรรมไม่หมายความว่าต้องนั่ง
ใช่
มือทับมือขวาทับมือซ้าย
อิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอน
ครับ
นอกนั้นกินดื่มทำพูดคิดเราสามารถเจริญสติได้ตลอด
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราจะนั่งเพราะถ้าเกิดเรานั่งจริงๆมันง่วงถีนมิทะ ความหดหู่ท้อแท้วิจิกิจฉานิวรณ์ห้ามันก็กวนเรา
ครับ
เมื่อเราถูกรบกวนเราก็หาวิธีอื่นก็ลืมตา
ครับ
เป็นวิธีขับไล่ความง่วงได้ดีที่สุด
ตรง ครับในอดีตตรงนี้เป็นอะไรยังไงครับพระอาจารย์
เมื่อก่อนจะเป็นสถานที่ของชาวบ้านมาไหว้พระเก็บดอกไม้สงกรานต์ที่อยู่ในถ้ำฤาษีสามหมู่บ้าน
ครับ สามหมู่บ้าน
ใช่สมัยก่อนยังไม่มีการจัดตั้งวัดเป็นทางการโดยถูกต้องเพราะว่าเป็นปัจจันตะชนบทพื้นที่ห่างไกล
ครับ
ทีนี้ต่อมา ก็ไม่มีใครไปขอสร้างเป็นวัด
ผมขอนั่งหน่อยนะครับพระอาจารย์
ได้นั่งเลยเรียนเชิญนั่งเลย ก็เลย
พระอาจารย์พระอาจารย์ยืนก็ได้นะ
กลายเป็น ประกาศพรบของ พื้นที่สาธารณะมาทับไว้
ครับ ครับ
ทีนี้พอรุ่นต่อมาก็ไม่มีใครมาสืบสานต่อ
ทั้งที่เป็นวัดอยู่แล้ว
เป็นวัดแต่ว่าเป็นวัดของชาวบ้านที่เขาใช้ประกอบศาสนกิจ
ครับ
ยังไม่ได้วัดถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
พรบสงฆ์หรือกฎหมายทางบ้านเมือง
แต่เขาก็ประกาศเป็นพื้นที่สาธารณะ
ใช่
ทับไป
พอประกาศเป็นพื้นที่สาธารณะพระก็แวะเวียนมาก็มาพักแล้วก็เป็นที่ผ่านของพระ
เป็นครับ
ก็10 รูปแล้วมาอยู่ก่อนพระอาจารย์
ครับ
พระอาจารย์นี่เป็นรูปที่10 ที่มาอยู่
ครับ
ก็
เป็นลูกที่10พอดี
ใช่ก็มาเสร็จปุ๊บก็พื้นที่มันแห้งแล้งคนเขาไม่ค่อยมาอยู่เขาชอบป่าชอบเขาชอบอะไร
ครับ
พระอาจารย์มองหลักของ ทฤษฎีของซาอุดิอาระเบียกับญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งเคยอ่านในปรัชญาที่เขาบอกว่า ความอุดมสมบูรณ์สร้างได้ในภายหลัง ซาอุดิอาระเบียเป็นทะเลทรายแต่ปลูกฟักทองลูกเท่า
ซาอุดีอิสราเอล
ใช่อิสราเอล บ้านเขานี่เป็นทรายไม่มีดินแต่ทำไมเขาปลูกพืชได้ผลดีที่สุด
ประเทศทะเลทราย ครับ ครับ
เขาบอกว่าความอุดมสมบูรณ์สร้างได้ในภายหลัง
ครับ
เขาก็เอาสแลนผ้ายางมาปูแล้วเอาดินใส่แล้วเอาผ้าทับอีกทีทำระบบน้ำหยด
ครับ
ใช้ความร้อนที่มีอยู่เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
กับพืชของเขาอันนี้คือทฤษฎีของเขา
ครับ
เพราะว่าไม่ต้องไปหาความสมบูรณ์ในโลกเราสร้างให้มันขึ้นมาเลย
พระอาจารย์ตรงนี้ตอนที่มาแรกๆนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ
ไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีต้นไม้มากมาย
ใช่ใช่ก็ใช้ทฤษฎีนี้แหละ
ครับ
ทฤษฎีเดียวกันกับอิสราเอลทฤษฎีเดียวกันกับญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นบ้านเขาเป็นภูเขาไฟ
ครับ
ปลูกข้าวไม่ดีเท่าเมืองไทยพื้นที่ก็น้อยแต่ข้าวเขาแพงที่สุดในโลก
ครับ ครับ ครับ
เพราะเขาทำเป็นบล็อกเป็นบล็อกแล้วก็เอาดินใส่สัก40 เซนนี่
ครับ
แล้วก็ปลูกข้าว
ครับ
อาศัย บรรยากาศอาศัยอากาศที่เขามีอยู่เพราะนั้นตรงนี้ก็เช่นกันในเมื่อมันแล้งมันร้อนปุ๊บก็ทำพื้นที่เดิมให้มันเป็นกระถาง
ครับ
แล้วก็เอาดินมาใส่
อ๋อ
แล้วก็ปลูกต้นไผ่ก่อน
ทำพื้นที่เดิมให้เป็นกระถาง
ใช่ที่มันเป็นหินที่มันเป็นหินเนี่ย
ครับ
ทำให้เป็นกระถางใหญ่ๆเลย
ขุดให้เป็นกระถางครับ
ใช่เอาก่ออิฐก่อขึ้นมาแล้วก็เอาดินมาใส่เป็นคันรถ2 คันรถนี่
ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ทีนี้ก็ทำระบบน้ำหยด
ครับ
ต้นไม้ก็เติบโตได้
เดี๋ยวก่อนอย่างในนี้เนี่ยต้นไหนที่พระอาจารย์ปลูกบ้าง
ลักษณะเดียวกัน ปลูกทั้งหมดเลยเนี่ยใช่หมดเลยใช่หมดเลย
เดี๋ยวก่อน พวกนี้พระอาจารย์ก็ปลูกเหรอ
ใช่ปลูกเอาเนี่ยปลูกมา
อันนี้ปลูกบนหิน
ใช่ปลูกบนหินก้นไผ่นี่ปลูกทั้งหมด กอไผ่ทุกกอเลยพระอาจารย์ปลูก ทั้งหมดเลย
พระอาจารย์
ปลูกไปทุกปี นี่กำลังปลูกใหม่ก็มีนี่ที่เพิ่งลงไป2
คือ
วัน
ก็ขุดไปบนหินเนี่ยนะ
ใช่ขุดไปบนหินนี่แหละ
เป็นกระถางขนาดใหญ่
ใช่เราก็ทำล้อมไว้แล้วก็เอาดินมาใส่
ครับ
เราปลูกต้นไม้ในกระถางยังสำเร็จเลยปลูกทุเรียนในตะกร้าเขาก็ยังปลูก
ครับ
ทำไมเรามีพื้นที่อยู่แล้วเราจะปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น ความคิด
พอมันขึ้นแล้วรากมันก็จัดการเอง
ใช่ รากของเขาจะเดินเข้าไปของเขาไปเอง
อย่างที่เราเห็นนี้เราไม่ได้ให้น้ำแล้ว
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้รอฝน
ครับ
ก็เริ่มแตกแล้ว
แต่ขึ้นอยู่ได้
ดูได้ถ้าโตแล้วก็ติด เราจะเลี้ยงอยู่ประมาณสักปี2 ปีแรกนี่แหละใช้ระบบน้ำหยดดูแลหน่อย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ ต้นไหนรอดก็ถือว่าโชคดีต้นไหนตายก็ปลูกใหม่
ตรงพระอาจารย์มาพัฒนาตรงนี้ที่ไม่ได้เป็นวัดพื้นที่วัด
ใช่
แต่ขออนุญาตใช้อย่างถูกต้องยัง
ก็ขออนุญาตใช้จากประชามติประชาคมของชาวบ้านที่เขาเคยประพฤติกันมา
ครับ ครับ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้มีอะไร
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาต่อกับชาวบ้านเพราะว่าเราอยู่ด้วยสามัคคีอยู่แล้วเราต้องการให้ชาวบ้านเขาสามัคคีกัน
ครับ ครับ
ปลูกความสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ทุกอย่างต่อมาก็เลยปี
ครับ
2566ก็เลยได้พื้นที่ตรงข้างล่างอีก7 ไร่
7 ไร่นี้มันน่าเจ็บใจนะครับ
7 ไร่ 3 งานแต่เป็นที่ตาบอดเป็นที่ตาบอด
7 ไร่เนี่ยนะครับ ฟังนะครับ7 ไร่ไร่เท่าไหร่ประเมิน
ราคาประเมินไร่ละ30,000แต่เขาเรียกเอา
ครับ
ตกเฉลี่ยไร่ละ140,000
ครับ
เพราะว่า7 ไร่ 3 งานเนี่ยเขาขอล้านหนึ่ง เขาขอล้านหนึ่ง
เขาขอล้านหนึ่ง
ใช่ก็อยากจะได้เป็นวัดก็เลยตัดสินใจซื้อก็ให้โยมช่วยกันออกก่อนแล้วค่อยทำ โยมเขาทำบุญมารอบปีแล้วก็ค่อยทยอยใช้หนี้เอา
ครับ
ใช้ระบบแบบนี้เอา
ตอนนี้หมดยัง
เหลืออยู่200,000
ตอนนี้ยังอยู่เหลืออีก200,000
ผ่อนได้2 ปี
ผ่องได้ 2 ปีพระอาจารย์ใครถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้แน่
ปีนี้ปีที่ 3 ไม่ได้อย่างน้อยๆเราก็ได้สร้าง พื้นที่ให้กับศาสนา
ครับ
เพราะว่าวัดนี่เป็นสมบัติของแผ่นดิน
ครับ
ไม่ใช่สมบัติของพระอาจารย์ เพราะว่าเมื่อเป็นโฉนดแล้วก็เอาโฉนดเข้าไปที่สำนักงานพุทธรักษาไว้เลย หมดสิทธิ์ที่จะซื้อขายทำอะไรมีหน้าที่แค่เป็นพานโรงหรือภาระ หรือสมภารดูแล
เดี๋ยวก่อนที่วัดนี้พระอาจารย์ซื้อไว้
ใช่
10 ไร่เอ๊ะ7 ไร่
7 ไร่ 3 งาน
เดี๋ยว
พอซื้อแล้วเป็นที่ตาบอด ไม่มีทางเข้าอีก จำเป็นต้องมาซื้อทางอีก
ครับ
เขาก็เลยแบ่งให้อีก80 ตารางวาเขาขอที่แรกขอ60,000พออาทิตย์ต่อมาเขาบอกขอ100,000แล้วขยับเข้ามาอีก2 เมตร
อ่า
ก็พระอาจารย์ก็เลยว่าครูอาจารย์พาทาน ถ้าเราทำมหาทานก็ทานอย่างน้อยก็ชาวบ้านเขาเอาได้ไปต่อยอด
ครับ
เอาไปทำกินเขา
ตกลงที่ใหม่ซื้อกี่ไร่ครับกี่งานกี่บาท
ก็ตกแล้วก็1,100,000นี่แหละครับค่าที่ดิน
ค่าที่ดิน 1,100,000
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
เพื่อที่จะยกเป็นวัด
เพื่อที่จะยกขึ้นมาเป็นวัด
ตรงนี้ทำเป็นวัดไม่ได้นะครับเพราะว่า
ใช่
คือเขาไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวก่อนที่จะมีประกาศ
ใช่ใช่ใช่ มันมีกฎหมายทับกัน
ครับ
เรียกกฎหมายทับซ้อน
ครับ
ก็เลยไม่ขอแต่มาปีเมื่อปี
ครับ
2567 68 นี่ อนุญาตให้ใช้แล้วบัดนี้อนุญาตให้สร้างวัดละ
อ้าว
เป็น15 ไร่เป็นกฎหมายใหม่
เดี๋ยวก่อน
จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยได้ขออนุญาตจากป่าไม้บ้างที่สาธารณะบ้างสปก.บ้าง
ครับ
ปีที่แล้วได้72 วัด ของจังหวัดกาฬสินธุ์
ไอ้ที่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาขอให้เป็นวัดได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ได้บังเอิญว่าพระอาจารย์ไปซื้อแล้วขอก่อน
<laughs> ไปซื้อ้ได้
ถาไม่งั้นก็ขอตรงนี้เป็นวัดได้เหมือนเก่า
แล้วพระอาจารย์มาขอตรงนี้เป็นวัดเลยไหมหรือมาขอ
ก็ใช้พื้นที่ติดกันเลยใช้รวมกัน
ไม่ได้ขอเป็น
ไม่ได้ขอ
เอ้าทำไมไม่ขออย่างไร
เพราะว่ามันได้เป็นชื่อวัดแล้ว ได้เป็นชื่อวัดนะ
แล้วไม่ผนวกตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นวัดอีกหน่อย
อ๋อไม่ต้องผนวกก็ได้เพราะว่าใช้เป็นพื้นที่สาธารณะกับชาวบ้านเลย
ครับ
ใช้ประโยชน์ร่วมกันเพราะว่าใช้เรื่องของการทำฌาปนกิจ
ตรงนี้ทำเป็นชาวนากิจเป็นหลัก
เป็นเมน ใช่ใช่เวลาโยมมาเขาก็จะได้ที่พักที่อะไร
ครับ
ก็จะได้สะอาดสะอ้าน
พระอาจารย์ต้องย้ายกุฏิอะไรที่พวกนี้ไม่ต้องละก็สร้าง
ดูแล ก็ไม่ต้องเอาไว้ใช้ประโยชน์เวลามีงานมีอะไรก็ มาใช้สอยร่วมกันได้งานอบรม
ครับ
โครงการยาเสพติดโครงการเยาวชนอย่างเงี้ยเราก็มีพื้นที่มีศาลาใช้ได้เลย
ครับ ครับ
ก็ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
เวลาเขามาเข้าค่ายนักเรียน ในการอยากจะอบรมอยากจะให้เป็นวิทยากรนอกพื้นที่
ครับ
ให้เขาได้มาศึกษา
ครับ
บางทีเขาอาจจะอยู่ในห้องเรียนอาจจะเบื่ออย่างเงี้ยครูเขาอาจจะจัดกิจกรรมออกมา ก็เป็นที่รองรับ
มีโอกาสได้ต้อนรับนักเรียนกี่คณะแล้ว
ก็หลายโรงเรียนอยู่มาขอใช้พื้นที่ก็เป็นวิทยากรให้เขา
ครับ
ด้วยในตัว
เนี่ยนะครับพระอาจารย์เป็นพระสอนอยู่ที่ไหน
อยู่วัดปทุมรังสีแล้วก็เป็น พระฝ่ายเผยแผ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์
พระฝ่ายเผยแผ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์
ใช่ใช่เผยแผ่
ครับ
มีหน้าที่ฝ่ายเผยแผ่ธรรมะโดยตรง
ครับ
แล้วก็เป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอนาคูฝ่ายธรรมยุทธ์
ฝ่ายธรรมยุทธ์
ทำหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ครับ
ในการดูแล พื้นที่เราที่เรามีอยู่
ครับ
อย่างนี้
เอาที่นี่มีวัดธรรมยุทธ์กี่วัดครับ
ก็ ที่เป็นทางการก็ ตอนนี้ เดี๋ยวนะเพราะว่าขอเพิ่มใหม่
ครับ
จากตัวเก่าเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวกลัวเลขมันจะคลาดเคลื่อนเดี๋ยวจะให้ข้อมูลอีกทีนะ
ครับครับ ครับ
เพราะว่า เฉพาะขอปีนี้ที่ผ่าน
ครับ
ก็อนุมัติแล้วขออนุญาตสร้างอนุญาตตั้งอยู่
ครับ ครับ
นะ
พระอาจารย์ช่วงนี้แกะสลักพระพุทธรูปด้วยไหมครับ
แต่จะ ครับผม ก็แล้วแต่ถ้ามีใครอยากให้แกะก็ยินดีทำงานให้
ครับ
อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไปผ่านคนกลาง เป็นทุนมาให้พระอาจารย์ดูแลให้เฉยๆแล้วก็หนึ่งให้ช่างเขามีงานทำ
ครับ ครับ
ช่างก็เป็นช่างชาวบ้าน
ครับ
ที่สามารถ นำ ค่าแรงไปเลี้ยงลูกส่งลูกเรียน
ช่างแถวนี้ไหม
ช่างอยู่บ้านใกล้กันบ้านติดกัน
ช่างอยู่บ้านกลางด้วยกัน
ใช่ใช่
มีคนมาสั่งแกะเยอะไหมครับ
ก็ส่วนมากครูบาอาจารย์ใช้จึงจะแกะให้
วัดที่ครูบาอาจารย์
เพราะว่า ใช่ใช่ครูบาอาจารย์ต้องการแกะไง หรืออยากจะไปติดต่อเองก็ได้
ครับ
เราก็ติดต่อช่างให้แนะนำช่างให้ก็ไปตกลงกันเอง
ไปติด แล้วหินเอามาจากไหนตะก่อนนี้
หินก็เขาจะไปสัมปทานเอามันจะมีบ่อสัมปทาน
ครับ ครับ
ช่างเขาจะ หามาให้ถ้าเราต้องการก็สั่งเขา
ตอนนี้ถ้าสั่งได้หน้าตักเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่ตามงบเขาเลย
ครับ
บางเจ้าก็ไปเอาหินมาจากโคราช
ครับ
เพราะว่าเขามีบ่อสัมปทานอยู่
ครับ
ก็ยกมา แกะตั้งแต่องค์ละ 2,000 บาทขึ้นไป
ครับ
ได้หมด
คือ
แกะตามเงิน
แกะตามเงิน
ใช่มีเงิน 2,000 ก็แกะได้
ครับ
4,000 ก็แกะได้ 5,000 ก็แกะได้
ครับ
ต่อองค์แล้วจะบอกขนาดว่ามีเงิน 5,000 จะแกะได้ขนาดไหน
ครับ
ช่าง
ต้องเตรียมหินมา
รับได้ไหมอย่างเงี้ย เอา
ไอ้ที่นี่มีหินไหม
ไม่มีที่นี่มีแต่สั่งมา
มีแต่สั่งมา
ใช่ สั่งเอามาข้างนอกสั่งเอามาให้ช่างเขาทำ
ครับ
เขามีช่างทำประจำอยู่
พระอาจารย์พระที่พระอาจารย์เคยแกะไว้ตอนนี้ไปอยู่ไหนหมดแล้ว
ก็ยังอยู่นี่แหละก็ย้ายลงไปข้างล่างบ้าง
ย้ายลงไปข้างล่างบ้าง
ใช่ ใช่ประดิษฐานแล้วก็ประดิษฐานตามวัดต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่าน สร้างวัดแล้วก็ไม่มีพระ แล้วก็มาแจ้งความประสงค์แล้วก็ ไปช่วยเหลือท่านได้
ครับ
ตามสถานที่ต่างๆตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสม
<laughs> ใช่
นี่พระอาจารย์ฝาดตั้งแต่ตอนบ่ายนี่ไปเย็นๆเลย
ก็เริ่มบ่ายไปถึง4 โมง
ครับ
กว่าก็ส่งน้ำส่งท่าก็ ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดตกกลางคืนก็เป็นเวลา
น้ำที่นี่มาจากไหนครับ
ตอนนี้ใช้น้ำบาดาลอยู่
เจาะลึกกี่เมตรครับ
บ่อข้างบนนี่ปีนี้น่ะ มันหมด กำลังรอของบไปทางส่วนกลางอยู่มาให้มาเจาะให้
ครับ
จ้างเขามาเจาะแล้ว84 เมตรแต่ไม่ได้น้ำ
ครับ
ก็เลยหยุดไว้ก่อน แล้วเขาก็ว่าจะมาเจาะให้อีกขอโครงการมาปีกายก็เจาะไป84 เมตรก็ไม่เจอน้ำอีก
ครับ
ปีนี้ก็เลยต้องรออีกถ้าได้อีกสักบ่อหนึ่งน้ำ ในการดูแลต้นไม้จะพอ
ครับ
ตอนนี้น้ำใช้นี่พอ
น้ำใช้ที่พอแต่ไม่
ถ้าเกิดรดน้ำต้นไม้นี่กลัวมันจะไม่พอใช้ <laughs> ก็เลยต้องเซฟน้ำหน่อย
ครับ ไฟที่เข้านี้เป็นไฟอะไรครับอาจารย์
เป็นไฟจาก
ไฟหลวงแล้ว
ไฟหลวงแล้วไฟหลวงเข้ามาถึง 3 เฟสแล้วใช้ได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
เรื่องยังขาดแต่น้ำไฟแล้วก็ถนนลงไป สู่วัดใหม่นี่แหละยังไม่มี
สถานที่ตั้งวัดใหม่
ใช่ใช่
ครับ
ถนนก็ประมาณสัก100 เมตรนี่แหละ
พระอาจารย์ดูแลพื้นที่อยู่กี่ไร่ครับตรงนี้
ฝั่งบนนี้11 ไร่ข้างล่างนี่ก็ 7-8 ไร่
ครับนี่นะครับสภาพต้นไม้นี้พระอาจารย์ปลูกหมดนะใหม่หมดนะครับ
ปลูกใหม่หมดเพราะว่า แต่ว่าปีนี้ที่ไม่ได้รดน้ำนี่ตายไปเยอะอยู่เสียดายพอดีน้ำบ่อนี้มันแห้ง
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ลดต่อเนื่องช่วง
ครับ
หน้าแล้ง
นี่นะครับ
ก็อยากให้เป็นป่า
ครับ
ก็เลยพยายามปลูก
เพราะอย่างครับต้นใหญ่ๆนี้เริ่มได้ผลแล้ว
ใช่เริ่มได้ผลแล้วต้นนี้พระอาจารย์ก็เป็นคนปลูกสร้างพระใหญ่นี่
ครับ ต้นใหญ่เนี่ยนะ
ใช่ยังจำได้อยู่เลย10 ปีเนี่ยตอนนี้
10 ปี
ใช่มาปีแรกเอามาปลูกเลย
นู่นนะครับต้นคำขาวเนี่ยนะครับ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูถ้ำฤาษี
ครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับสัมภาษณ์พระอย่างนี้เลยนะครับ พระอาจารย์ครับพระใหญ่นี่ชื่อหลวงพ่ออะไรครับ
พระมหามงคล ตั้งชื่อไว้
ครับ พระมหามงคลนะครับ
ก็พอดี ตอนช่างเขาเทเขาปล่อยตรงที่ตรงอกทีนี้แบบมันลั่นไม่ติด
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีเจ้าภาพใจดีก็ มาซ่อมให้หน่อย
ครับ ถ้าใครดูคลิปอยู่เนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพมาซ่อมให้หน่อย
เป็นเจ้าภาพมาซ่อมพระ จะได้ไม่เป็นคนอกหัก
นี่ ใครไม่อยากอกหักนะครับ มาซ่อมที่นี่เลยนะครับ
เป็นเจ้าภาพซ่อมให้หน่อย
อาจารย์ตรงนี้พระอาจารย์ครับตรงนี้ตั้งอยู่บนหิน
ใช่ส่วนมากจะเป็นหินแบบนี้หมดเลย
ครับ
จะเป็นหินแบบนี้ต้นไม้ก็เลย
ไม่ขึ้น
เติบโตไม่ได้ พระอาจารย์ก็เลยทำกั้นเป็นล็อกแล้วก็เอาดินมาใส่ แล้วก็เลี้ยงน้ำเอา ส่วนมากต้นที่อยู่ได้ก็คือประดู่ มะตูมก็รอด
อันนี้พระอาจารย์ขุดเป็นหลุม
ใช่
ต้นเนี้ย
ขุดเป็นหลุมไว้แบบนี้แล้วก็เอาดินมาใส่ แล้วก็ปลูก
ครับ
เนี่ยปลูกแบบนี้แหละต้นนี้ก็ปลูก ก็โตให้อยู่
อันนี้ไม่ตายแน่นอนนะ
ไม่ตายแล้วโตแล้ว
อันนี้ขึ้นบนหินนะครับ นี่นะครับ
ถ้าเราเลี้ยงโตขนาดนี้ก็รอดหมดอยู่
ครับ
ก็มีผลไม้ธรรมชาติก็มะตูม ตอนนี้กำลังสุก
มีมะตูม
มะตูมเอาไปทานได้
เนี่ยนะครับ อ๋อที่ร่วงๆเนี่ยนะครับ
ได้ นี่หล่นลงมาแตก
ครับ
มะตูมหวาน ถ้าลูกอ่อนก็เก็บไปต้ม ไม่เสีย
ครับ กลิ่นหอมเชียว ตรงนี้เป็นอะไรครับพระอาจารย์
ตรงนี้เป็นศาลาเก่า
สร้างไว้ตอนไหนครับ
เจ้าวาดเก่าท่านสร้างไว้ เป็นศาลาตั้งแต่เดิมแรกๆเลย
ครับ
ที่ยังไม่มีคนอยู่ก็มีศาลาหลังนี้ศาลาหลัง ต่อมาก็ท่านก็เลยทยอยสร้างขึ้นไปข้างบน
ครับ
พญานาคนี่เจ้าวาดองค์ที่แล้วท่านสร้างไว้
ครับ
จนมา หลังที่ท่าน สร้างเสร็จแล้ว ก็ต้นสักต้น ยางก็โตแล้ว
นี่ต้นยางพระอาจารย์ปลูกไว้เองเหรอ
ใช่ต้น ปลูกเอามาปลูก
นี่
ก็โตแล้วเนี่ย
อันนี้นะครับพระอาจารย์ยืนเทียบหน่อย
10 ปี
ครับ
10 ปีก็ได้ประมาณนี้แหละ ปลูกเอง
นี่พระอาจารย์ปลูกเอง
ใช่ ประมาณ10 ปี
ครับ
ถ้าใกล้น้ำหน่อยเขาจะโตเร็ว
ครับ
ถ้าไกลน้ำก็จะโตช้า
ครับ
ต้นยางนานี่ชอบน้ำแล้วก็ ชอบใกล้ดินทราย
ครับ
จะปลูกอยู่ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เหลือจาก การระเบิดหินสมัยก่อนก่อนที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำนาคูเนี่ยที่เขาจะสร้างคลังแสงเก็บอาวุธสมัยคอมมิวนิสต์น่ะ
ครับ
เขาก็เลยสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำเขามาระเบิดเอาหินที่นี่
เอาหินจากนี่เลย
เอาหินที่ถ้ำฤาษีนี่แหละไปสร้างอ่างเก็บน้ำนาคูจนเสร็จ
ครับ
ในส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนอื่นก็มีที่อื่นอยู่ด้วย
ครับ
แต่ที่นี้ว่าตรงนี้ก็เอาไปเยอะพอสมควรทีนี้ส่วนนี้ระเบิดแล้วไม่แตก
ครับ
เพราะมีรูระเบิดอยู่เยอะอยู่
อ่า
แต่ว่าไม่แตก
ครับ
ก็น่าจะเป็น ความหลงเหลือให้เราเห็นร่องรอย ก็เลยเป็นสถานที่ที่ ใครชอบวิเวกหรือชอบภาวนาก็มา พักได้ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่เรียกว่าถ้ำฤาษี
ตรงนี้ทางเข้าถ้ำฤาษี
ใช่ใช่เข้าไปตรงนี้ก็จะลอดออกไปฝั่งนู้น เท่าคนตัวเล็ก เข้าได้นี่แหละตัวใหญ่ก็เข้า
ครับ ครับ มีใครเคยมาปฏิบัติหรือพระธุดงค์เคยมาที่นี่ไหม
ก็เมื่อก่อนสมัยก่อนจะพระจะมาพักแล้วก็ภาวนาแล้วก็ผ่าน
ครับ
เขาโยมเขาเล่าว่าครูบาอาจารย์มาผ่านเยอะอยู่ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆ
ครับ
มาพักผ่านเพราะว่าเป็นร่มรื่นแล้วก็มีน้ำอยู่ใกล้
ครับ
พอได้แต่ว่าไม่ได้อยู่จริงจัง
ครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้ก็เป็นถ้ำฤาษีเก่าที่เขาเรียกว่าถ้ำฤาษีแหละ นี่แหละตรงถ้ำฤาษี
ตรงนี้ถ้ำฤาษี
เอา มาตูม
หลวงพี่จะให้ชิมเหรอ
เอากลับไปชิมดู
อันนี้กินได้ไหมพี่
<laughs> อ๋อได้
นี่นะครับ
ไปกินมะตูมมา
พระอาจารย์ แล้วใครเอาไม้กวาดมาถวายพระอาจารย์
ถักเองไม้กวาดจะทำเอง
ครับ
สายวัดป่าจะถักเองทั้งไม้กวาด ไม้แขมไม้กวาด
ครับ
ลาน จะต้องถักเป็น ถ้าทุกองค์จะทำเป็นหมด
ครับ
พอบวชเข้ามาปุ๊บท่านจะต้องสอนก่อนว่า สามัชนวัตรคือการปัดกวาด
ครับ
เราจะไปซื้อไม้กวาดแล้วก็ เขาก็ทำไม่ดีเหมือนเราทำเอง
ครับ
การใช้กวาด ของเขาที่เขาทำมาขายเนี่ยเรากวาดแล้วมันนานเสร็จ
ครับ
ถ้าเราทำเองอยู่คนเดียวก็กวาดทั้งวัดได้ ไม่นาน
ครับ
ตรงนี้ก็เป็น ทางออกของถ้ำฤาษี
พระอาจารย์ใครมาแกะสลักพระนอนไว้ครับ
องค์นี้พระอาจารย์ไปอินเดียเมื่อปี 2556 กลับมาแล้วก็เลย มีความปรารถนาว่า เคยไปแห่ผ้ารอบองค์ปางมหาปรินิพพาน แล้วก็เกิดปีติน้ำตาไหล
ครับ
ร้องไห้
ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะว่าเราระลึกถึงพุทธคุณหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยซาบซึ้งก็เลยคิดในใจว่าถ้ามีโอกาสก็จะสร้างพระพุทธรูปปางมหาปรินิพพานไว้สักองค์
ครับ
ก็เลย ได้ชักชวนญาติโยมมาแกะสลักไว้บนหิน
พระอาจารย์แกะเองเหรอ
ใช่แกะกับช่างใช้เวลา3 เดือนตรงนี้
อันนี้นะครับ
ได้
ปีไหนครับพระอาจารย์ทำไว้
ตัวนี้แกะ หลังเป็นปี69
ครับ
68 69 ปี2569
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้สลักพศไว้
ครับ อาจารย์ผมแนะนำนะ สลักพศไว้หน่อยอีก 100 ปีคนจะได้รู้
ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่างน้อยๆก็ว่า
ว่าใครสร้างไว้
สร้างในยุคไหนยุคไหนอะไร
ครับ
ก็เป็นปางมหาปรินิพพานจากหินธรรมชาติ
ครับ
เอาแค่สลักให้เป็นภาพนูนต่ำขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็เป็น ที่มาของถ้ำฤาษี
ครับ
ก็เลยอนุรักษ์ของเก่าที่มีไว้อยู่
ครับ
แต่ว่าไม่ได้พัฒนาให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเฉยๆ
ครับ
เอาแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติอยู่ไปก่อน เพราะว่าเน้นความจำเป็นพระอาจารย์ก็ ถ้าจำเป็นค่อยทำไม่จำเป็นก็ไม่ทำ
ถ้ามีโอกาสค่อยทำ
ใช่
ครับ
ทำในสิ่งที่เราจำเป็นก่อน
ครับ
ตรงไหนไม่จำเป็นเราก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าจะได้ไม่ไปรบกวนญาติโยมคนอื่น อยู่แบบง่ายๆสบาย
พระอาจารย์ทำไมถึงชื่อถ้ำพระฤาษี
เมื่อก่อนเขาว่ามีพระฤาษีมาภาวนาอยู่ตรงนี้ ในถ้ำมีฤาษีมาแวะพัก เขาชาวบ้านเขาก็เลยให้
พระอาจารย์อย่าเพิ่งเดินครับยืนคุยกันแค่นี้
ชื่อว่าวัดป่าถ้ำพระฤาษี
ครับ
ตามนามของชาวบ้านที่เขาเห็น
ครับ
ส่วนมากเขาก็จะ ตั้งไปตาม ที่มีปรากฏไม่ว่าเป็นถ้ำฤาษีถ้ำเสือถ้ำบัวถ้ำ
ครับ
ผาแดงอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะตั้งตามลักษณะของภูมิประเทศเดิม
ครับ ครับผม
ตรงนี้ก็ ฤาษีก็เป็นผู้บำเพ็ญตบะเนาะ
ครับผม
ต้องการดับความทุกข์ในใจดับกิเลสในใจเหมือนกัน
ครับ
พระพุทธเจ้าเองก็ก่อนมา เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เคยเป็นฤาษีมาก่อน
ครับผม
แม้แต่อกิติดาบส สุเมธาดาบสก็ล้วนแล้วแต่บำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้าทั้งหมด
พระอาจารย์ทางนี้เดินไปที่นาที่ดินใหม่
เดินไปได้เดินเอาไปทะลุได้
เดี๋ยวผมคลิปนี้นะครับเราขอหยุดแค่นี้นะครับ
อ๋อได้ เดิน ได้
เดี๋ยวเราจะตัดไปคลิปหนึ่งนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ใช่ เจริญพร